คดีชิงเงินสดมากกว่า สาม ล้านบาทกลางลานจอดรถของห้างดังแห่งหนึ่งย่านสวนหลวงเนี่ยมันสลับซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ
อืม
คนที่ฉกชิงไปก็มีประวัติโชคโชน
ค่ะ
คนที่เป็นคนถือเงินแต่ไม่ใช่เจ้าของเงินนะก็ดูเหมือนจะเป็นหนอนบ่อนไส้ชี้เป้าให้คนที่มาปล้นเนี่ยรู้จังหวะเวลาที่คุณจะต้องมากดเงินออกไป
อืม ค่ะ
ส่วนคนที่เป็นเจ้าของเงินจริงๆนะ จะว่าเป็นผู้เสียหายก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากเพราะที่มาของเงินอาจจะไปโยงใยกับบัญชีม้าอาจจะไปโยงใยกับธุรกิจสีเทาเห็นไหม
อ้าว
มันสลับซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นที่เกิดเหตุวันที่สามกรกฎาคมเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีกลุ่มคนไปปล้นเงินสามล้านสามแสนบาทอย่างที่บอกเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือนายบอลปากแหว่งอันนี้คือเป็นฉายาเขานะ
อ้าว ค่ะ ค่ะ
หรือว่านายนันทพรเพียรธรรมดีอายุสามสิบห้าปี ที่ถูกจับได้ที่ประเทศลาวเมื่อวานนะแล้ววันนี้ตำรวจนครบาลยังอยู่ระหว่างการประสานกับทางการลาวเพื่อนำตัวนายบอลมาดำเนินคดีเดี๋ยวค่อยไล่ไปว่าใครเกี่ยวข้องอย่างไรให้รู้ตัวละครก่อน
อืม ค่ะ
ว่านายบอลถูกจับที่ประเทศลาวตอนนี้อยู่ระหว่างการเอาตัวกลับมาที่ประเทศไทยวันนี้ที่จับได้เพิ่มเติมคือนายแจ็คจักรพงศ์พรหมเสนครับเป็นผู้ต้องหาร่วมกันปล้นทรัพย์ควบคุมตัวได้อีกหนึ่งรายเอาตัวมาที่สน.ประเวศนะนายจักรพงศ์เนี่ยถูกรวบตัวคาคอนโดเขาเป็นลูกน้องของนายหนุ่มเจ้าของเงินเห็นไหม เป็นลูกน้องของเจ้าของเงินนะแต่ไปอยู่ในผู้ต้องหาร่วมกันปล้นทรัพย์คือเขาเป็นคนที่ไปเบิกเงินในธนาคารก็ถือว่าเกลือเป็นหนอนนั่นแหละเพราะว่านายจักรพงศ์ทำหน้าที่เป็นคนชี้เป้าให้นายบอลปากแหว่งเข้ามาปล้นเงินสามล้านสามแสนบาทไปจากลานจอดรถในห้างย่านสวนหลวงนะครับแล้วนายบอลเขาก็ขับรถหนีไป
อือๆ อ้าว อืม
นายแจ็คเนี่ยพยายามจะปฏิเสธแต่หลักฐานมันมัดตัวครับย้อนไปดูภาพก่อนวันเกิดเหตุคือวันเกิดเหตุในวันที่สามกรกฎาคมแต่วันที่สองกรกฎาคมมีภาพนายแจ็คที่เป็นลูกน้องของนายหนุ่มเจ้าของเงินเนี่ยนะ และเป็นคนชี้เป้าในวันเกิดเหตุไปพบกับนายบอลครับคนที่เข้ามาปล้นเห็นไหมแปลว่าเขาได้มีการนัดแนะกันมีการพบกันก่อนวันเกิดเหตุ
อืม
จากนั้นวันที่สามกรกฎาคม คือวันเกิดเหตุถ้าคุณผู้ชมสังเกตจากภาพวงจรปิดนะจะเห็นเลยว่านายแจ็คเนี่ยทั้งๆที่เอ่อเป็นคนไปกดเงินมาแต่พอจังหวะที่ถูกปล้นไปแล้วอ่ะเขากลายเป็นคนสุดท้ายที่วิ่งตามกลุ่มคนร้ายเหมือนกับค่อยๆเดินไม่ได้ดูเร่งรีบไม่ได้ดูร้อนใจเหมือนกับอีกสองคน
อืม ๆ ค่ะ
ที่มากดเงินด้วยกันน่ะ
เออ
ก็เพราะมันมีการนัดแนะกับนายบอลเอาไว้นายแจ็คเป็นคนชี้เป้านี่แหละพฤติการของนายแจ็คที่ทำให้ตำรวจเชื่อว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงความสัมพันธ์ในอดีตกับนายบอลด้วยซึ่งเดี๋ยวจะขยายความกันเนี่ยนะครับตำรวจเอาตัวนายแจ็คไปค้นที่คอนโด
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มาที่บ้าน เป็นจุดที่นายแจ็คเขาเปิดเป็นร้านรับซ่อมจักรยานยนต์ลองดูจังหวะที่นายแจ็คก็พยายามจะปฏิเสธแต่ว่าหลักฐานจากวงจรปิดมันมัดตัวครับ
ไม่มี
พี่เข้าตรวจค้นถูกต้องไหม
บริสุทธิ์ใจใช่ไหมว่าไม่ไม่มีของอะไรในนี้
เอาพูดบริสุทธิ์ใจไหมว่าพวกพี่ อ่า
นะ
นะ
ไม่มีก็เดี๋ยวเราพาไปเราเคยนอนห้องนี้ไหม
ครับ อ่า
เคยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปเฉพาะห้องของเราห้องอื่นไม่ได้ยุ่งนะแสดงความสุดใจของเราว่าเราไม่เกี่ยวคดีนี้นะ โอเคนะ
โอเคนะยินยอมให้พวกพี่เข้าเข้าตรวจค้นนะ
และตอนช่วงบ่ายเนี่ยตำรวจก็คุมตัวนายแจ็ค
ค่ะ
ออกจากห้องควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับมาสอบปากคำเพิ่มเติมมีท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์แล้วก็พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลร่วมสอบปากคำคือนักข่าวก็พยายามจะสอบถามนายแจ็คถึงที่มาที่ไปของเงินต้องการจะนำเงินไปทำอะไรแล้วเอ๊ะคุณเคยสัญญากับแม่ไว้จริงหรือไม่ว่าถ้าออกจากคุกมาแล้วจะปรับตัวเป็นคนดีทำไมกลับมาก่อเหตุร่วมกับนายบอลปล้นทรัพย์อีกเนี่ยนายแจ็คไม่ตอบคำถามใดๆเลยลองดูจังหวะนี้ครับ
ใครเป็นคนเริ่มวางแผนเลยอะคะ พี่ไหมหรือว่าบอลเป็นคนเริ่มวางแผน อีกคนนึงเป็นใครอะคะที่เป็นชาวลาวไหมคนขับรถอะ
เราเป็นคนเริ่มวางแผนเองหมดไหม อันนี้เราพูดได้นะ
เงินยังอยู่ไหมพี่ทั้งหมดเนี่ยสามล้านอะ หรือว่าเงินหมดไปแล้วพี่
แจ็คบอลให้ส่วนแบ่งมาเท่าไหร่นะแจ็ค
แจ็คอะไรเป็นตัวที่มันทำตามที่สัญญาคุณแม่ไว้เนี่ยครับแจ็ค
พี่เคยบอกแม่ว่าอยากกลับตัวเป็นคนดีหลังจากออกจากคุกแล้วทำไมพี่ถึงมาก่อเหตุอีกอีกอะคะ
สรุปอีกทีนะครับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ถูกออกหมายจับแล้วสามรายคนแรกก็คือคนขี่จักรยานยนต์เป็นคนต่างด้าว หลังจากก่อเหตุเนี่ยขับรถไปที่หมอชิดหลบหนีไปจังหวัดจันทบุรีอยู่ระหว่างการติดตามตัวนะคนที่ใช้อาวุธปืนเนี่ยก็คือนายบอลปากแหว่งที่ประสานกับทางการลาวจับกุมตัวได้และปรากฏว่านายบอลเนี่ยนะก่อนหน้านี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมเพิ่งจะไปก่อเหตุชิงทรัพย์ที่ประเทศลาวได้ทองไปสามบาท
อืม
คือนายบอลก็ถูกดำเนินคดีอยู่ในประเทศลาวด้วย
อืม
โดยตำรวจไทยอยู่ระหว่างการประสานงานส่งผู้ร้ายข้ามแดนนำตัวนายบอลมาดำเนินคดีวันที่หนึ่งก่อเหตุในลาว
ค่ะ
วันที่สองเดินทางมาประเทศไทยคุยกับนายแจ็ค
อืม
วางแผนแบ่งงานเพื่อปล้นกันในวันที่สามเห็นไหมนี่คือประวัติโชคโชนของนายบอลแล้วก็กลับไปที่ลาวอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ถูกควบคุมตัวไว้ก่อนตอนนี้รอว่าจะส่งตัวกลับมาเนี่ยนะครับท่านพลตำรวจตรีนพสินรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกนายแจ็คเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ธนาคารตรงจุดเกิดเหตุ สิบสี่นาฬิกาเก้านาที จากนั้นสองนาทีคนร้ายที่รออยู่ที่โรงแรมพอทราบปุ๊บก็รีบ เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุเลยมันทำให้เห็นว่ามันมีการชี้เป้ากันเนี่ยเดินทางมาเร็วมากพอรู้ว่าพร้อมกดเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยให้นายแจ็คเข้ามาชาร์จเลยนะครับเอ่อขออภัยให้นายบอลเนี่ยเข้ามาชาร์จเลย
อืม อืม
และพอตำรวจจับกุมนายแจ็คได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ต้องหาสุดท้ายนายแจ็คก็เลยมารับสารภาพในภายหลังว่ารู้จักนายบอลเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วเรียนโรงเรียนช่างกลมาด้วยกันนายแจ็คเนี่ยเป็นรุ่นพี่นะเดี๋ยวความเป็นมาของทั้งสองคนนี้จะเล่าละเอียดอีกครั้งหนึ่งลองฟังท่านพลตำรวจตรีนพสินอธิบายแผนในการก่อเหตุระหว่างนายบอล นายแจ็คแล้วก็คนขี่จักรยานยนต์ครับ
ตัวนายแจ็คนะครับได้ให้การยอมรับสารภาพว่าตนเองกับนายบอลเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ปี ห้าสิบ เนื่องจากว่าเรียนโรงเรียนช่างกลแห่งหนึ่งด้วยกันระหว่างนั้นนะครับทั้งสองคนคุยกันเพราะเนื่องจากนายแจ็คได้เข้ามาทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ประมาณหนึ่งเดือนส่วนตัวนายบอลเองก็ได้ติดต่อทาง เฟซบุ๊ก คุยกันว่าอยาก จะพูดง่ายๆว่าใครที่มีบัญชีม้านะครับและทำธุรกรรมแบบนี้อยากจะมาปล้นนี่ตัวเองก็ไม่มีรายได้ไม่มีเงินอยู่ฝั่งประเทศลาวในเบื้องต้นที่จากนายแจ็ครับสารภาพว่าครั้งนี้จริงๆแล้วเนี่ยแค่เพียงติดต่อมาเพื่อให้มาดูลาดเลา นะครับไม่คิดว่าตัวนายบอลเนี่ยจะปล้นเลย และการวางแผนปล้นเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าเมื่อตัวนายแจ็คเบิกเงินมาแล้วส่งมอบให้กับคนที่รับเงินแล้วขั้นตอนต่อไปคือมอบหน้าที่นายบอลน่ะไปปล้นระหว่างทาง แต่ปรากฏว่าครั้งนี้ดันมาปล้นครั้งแรกเลย นะครับไม่เป็นตามที่แผนที่วางไว้พอปล้นเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับตัวนายบอลก็เอาเงินไป ตัวนายแจ็คเองทราบแต่วันแรกแล้วว่าคนมาปล้นคือนายบอลแต่เขาก็ไม่ยอมแจ้งตำรวจเขาก็ยอมรับว่าเป็นผู้มีสมรู้ร่วมคิดในการก่อเหตุครั้งนี้ก็เลยไม่อยากแจ้งกลัวพัวพันกับคดี
ฉะนั้นนายแจ็คเนี่ยแม้จะเป็นลูกน้องของเจ้าของเงินก็ตามแต่ก็มีส่วนรู้เห็นเพราะรู้จักกับนายบอลเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาแล้วก็เป็นคนชี้เป้าให้เกิดเหตุนั่นแหละ
เนาะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ มันจะมีความซับซ้อนเพราะว่ามีเรื่องราวมีหนอนบ่อนไส้กลุ่มผู้ก่อเหตุก็สัมพันธ์เชื่อมโยงกันเขาเคยเป็นนักศึกษาอาชีวะสถาบันดังค่ะมีประวัตินักเรียนนักเลงด้วยกันนะช่วงประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีก่อนจนกลับมาเจอกันแล้วก็วางแผนทำผิดกฎหมายด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ประวัติของนายบอลปากแหว่งเนี่ยคุณผู้ชมไม่ธรรมดาเลยสาวลงลึกไปในอดีตเรื่อยๆช็อกเลยค่ะถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลปรากฏเป็นข่าวไปบ้างนะแต่ว่ามันยังไม่ได้ละเอียดชัดเจนในท่วงทำนองชำแหละปูมหลังอาชญากรรมสุดโชคโชนคือเรียกว่าภัยสังคมอะคนที่จะเล่าเรื่องนี้ได้ดีนะคะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีค่ะผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าผู้การจ๋อผู้การสืบนครบาลนะคะผู้การจ๋อเนี่ยเล่าประวัติของนายบอลปากแหว่งให้ฟัง โหคุณผู้ชมแต่ละอย่างนะเพราะว่าตัวของผู้การจ๋อเนี่ยก็เคยแกะรอยติดตามจับกลุ่มจนส่งนายบอลเนี่ยเข้าไปในเรือนจำได้สำเร็จเมื่อ สิบหก ปีก่อนนะคะแล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าคล้อยหลังมาโอ้ยสิบกว่าปีเท่านั้นต้องมาตามจับนายบอลปากแหว่งอีกรอบหนึ่งสิ่งที่เล่าคือตัวของนายบอลปากแหว่งเป็นหัวหน้าแก๊งชื่อแก๊งว่าแก๊งฟีโน่เพราะว่าสมาชิกของแก๊งเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ฟีโน่ยามาฮ่าฟีโน่ทุกคนค่ะสมาชิกเป็นนักศึกษาอาชีวะตอนนั้นนะสถาบันเทคโนโลยีชื่อดังแห่งหนึ่งย่านรามอินทรานะคะแล้วก็สถาบันนี้คือปิดตัวไปแล้วด้วยช่วงที่ตัวของนายบอลปากแหว่งตั้งแก๊งก่ออาชญากรรมอยู่ในห้วงราวๆปี ห้าสิบ ถึงปี ห้าสิบเอ็ด ผู้การจ๋อเนี่ยเป็นสารวัตรกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามรับผิดชอบพื้นที่กทมทีนี้ก็ไปตระเวนดูบันทึกประจำวันหรือว่าข้อมูลคดีที่มีการแจ้งความเอาไว้ในแต่ละโรงพักใช่ไหมคะโดยเฉพาะท้องที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสองแล้วก็ไปเจอเอ๊ะแปลงๆละมีการก่อเหตุชิงทรัพย์หลายคดีเลยที่น่าสนใจ อยู่ในท้องที่สน.พหลโยธิน บางเขนสายไหมแล้วก็คันนายาว ทำไมผู้การจ๋อถึงเอ๊ะ เพราะว่าเอ้ยดูเหมือนจะเชื่อมโยงกัน ผู้ก่อเหตุทุกคดีนะคะ ใช้มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อเดียวกันหมด คือยามาฮ่าฟีโน่เนี่ยแหละ ข้อมูลจากบันทึกประจำวันก็แจ้งข้อมูลว่าถูกชิงทรัพย์ ทั้งเงินสดบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต พอตามไปคุยกับเจ้าทรัพย์หรือผู้เสียหาย คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าทุกรายที่เป็นเหยื่อเนี่ยคือผู้หญิงหมดเลย แล้วก็มีการก่อเหตุข่มขืนอนาจารร่วมด้วยเพียงแต่ว่าผู้เสียหายไม่กล้าที่จะแจ้งความกลัวด้วยอับอายด้วยนะคะ ผู้การจ๋อเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอะเริ่มไปคุยกับเหยื่อรายแรกค่ะ พอไปคุยเนี่ยเหยื่อคนนี้ถูกชิงทรัพย์ในท้องที่สน.บางเขน คุยแล้วถึงรู้ว่าเหยื่อถูกลากไปรุมโทรมด้วย สถานที่คือหลังห้างดังย่านรามอินทราเป็นบ้านร้าง ก่อนเกิดเหตุนะคะ เหยื่อเนี่ยเขาเดินกับแฟนขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามแยกเกษตรช่วงเวลาตีห้า นายบอลปากแหว่งก็ใช้อาวุธปืนเอามาจี้แฟนเขาไว้ แล้วก็ดึงเหยื่อที่เป็นผู้หญิงไปก่อเหตุข่มขืน เสร็จแล้วก็เปิดทางให้ลูกน้องเข้ามารุมโทรม ผู้การจ๋อเล่าแบบนี้ค่ะ บอกว่าคดีอื่นๆนะที่ตามไปคุยกับเจ้าทรัพย์เนี่ยเหยื่อถูกข่มขืนทุกราย แต่ไม่กล้าแจ้งความ เท่าที่ตรวจสอบมีเหยื่อที่มาแจ้งตำรวจนะคะ มีอยู่สี่กรณี ทั้งจริงๆเนี่ยน่าจะเยอะกว่านั้น เพราะว่าเขาไม่กล้า พอได้ข้อมูลทั้งหมดปุ๊บเอาละเริ่มแกะรอยติดตามแก๊งฟีโน่ว่ามีใครเคยถูกจับ มีประวัติอาชญากรรมบ้าง สุดท้ายเจอประวัติในท้องที่สน.คันนายาว เป็นคดีทะเลาะวิวาท ไปเจอผู้ก่อเหตุมีตำหนิรูปธรรมชัดเจนคือปากแหว่ง เพราะว่าเป็นแผลที่ปากไงคะ ก็ชื่อเล่นว่าบอลด้วย ตอนนั้นน่ะยังเรียนอยู่ที่สถาบันอาชีวะย่านรามอินทราอยู่เลย พอได้ข้อมูลมาปั๊บผู้การจ๋อก็ส่งสายลับปลอมตัวเข้าไป คือสายลับเนี่ยเข้าไปเป็นนักศึกษาเลยค่ะ ไปสืบข้อมูลค่ะ จนรู้ว่าบอลปากแหว่งไม่เรียนเลยค่ะ ไม่ได้ไปเรียนเลยเขาเช่าหอพักอยู่ในย่านคูบอน ปรากฏว่าพอตำรวจเข้าจับกุมบอลปากแหว่งนะ บอลปากแหว่งกระทำในสิ่งที่ตำรวจคือไม่อยากเชื่อ คือตัดสินใจกระโดดจากชั้นสี่หนีลงมาข้างล่าง ชั้นสี่นะ กระโดดลงมาหนีลงมาเลยนะคะ เจ้าตัวเนี่ยมีทักษะในการกระโดดด้วยคือเก็บคอ ม้วนตัวกลุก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 ลงมาถึงพื้นเนี่ยไม่เสียชีวิตขาหัก แล้วก็หนีต่อด้วยปฏิบัติการของตำรวจครั้งนั้นนะคะทำให้รวบตัวแก๊งฟีโน่คือยกแก๊งเลย แล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาชิงทรัพย์ข่มขืนโทรมหญิงรวมสี่คดีจากสี่ท้องที่ ส่งไปฟ้องศาลสุดท้ายศาลพิพากษาว่ามีความผิดก็เข้าคุกไป อยู่หลายปีเลยในคุกนะคะ ผู้การจ๋อบอกว่าผมคิดนะว่าบอลปากแหว่งน่าจะติดคุกยาว แต่มารู้ทีหลังว่าอ้าวคุกไทยใจดีไหมเนี่ยได้รับการลดโทษค่ะ ปล่อยตัวมาเป็นอิสระเมื่อต้นปีหกหก เมื่อออกมาก็มาก่อเหตุอีกแสดงว่าสิบกว่าปีที่ติดคุกคือไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะ ปลายปีหกหกต่อเนื่องต้นปีหกเจ็ดตัวของนายบอลปากแหว่งไปก่อเหตุฉุดผู้หญิงจากสถานบริการไปข่มขืนชิงทรัพย์ เป็นคดีในท้องที่สน.โชคชัย ปากคำของเหยื่อที่เป็นผู้หญิงบอกว่าขณะก่อเหตุบอลปากแหว่งใช้เท้าเหยียบหน้าเธอด้วย พอได้ข้อมูลคดีใหม่ของบอลปากแหว่งผู้การจ๋อก็จัดชุดติดตามเป็นชุดสารวัตรแจ๊ะคนดังนั่นแหละสืบทราบว่าเมื่อก่อคดีแต่ละครั้งนายบอลปากแหว่งจะหนีข้ามประเทศไปประเทศเพื่อนบ้านไปสปป.ลาวเพราะว่ามีภรรยาอยู่ที่นั่นแล้วก็ไม่อยู่ในไทยเลยนะคะจะข้ามมาฝั่งไทยเพื่อก่อเหตุแล้วก็มาเยี่ยมแม่เท่านั้น แล้วพอมาถึงคดีปล้นเงินคดีชิงทรัพย์สามล้านสามแสนเนี่ยในท้องที่สน.ประเวศนี่นะคะเป็นการก่อเหตุคดีล่าสุดของบอลปากแหว่งก็ได้ตัวนายแจ็คคนชี้เป้ามาด้วยร่วมขบวนการปล้นเงินในครั้งนี้ใช่ไหมคะนายแจ็คเป็นรุ่นพี่ของบอลปากแหว่งเคยเรียนที่เดียวกันเป็นหัวหน้าสายคุมน้องกลับบ้านหมายถึงว่าป้องกันถูกสถาบันคู่อริดักตีค่ะนายแจ็คก็เลยดูแล เป็นรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องก็เลยสนิทสนมกันนายแจ็คเนี่ยทำหน้าที่เป็นม้าแต่ม้าใหญ่นะหมายถึงรวบรวมถอนเงินจากบัญชีม้าหลายๆบัญชีเอาไปส่งเจ้าของเงินหรือว่าตัวกลางเพื่อรวบรวมส่งเจ้าของเงินอีกทีบอลปากแหว่งวางแผนปล้นเงินจากตัวกลางที่รับเงินจากนายแจ็คตกลงกันว่าเอาละเดี๋ยวเราเนี่ยดักปล้นระหว่างทางเลยแต่เกิดใจร้อนไงก่อเหตุเร็วทำให้นายแจ็คติดร่างแหไปด้วยนายแจ็คช่วงแรกที่จับกุมได้นะคะไม่ยอมเปิดปากรับสารภาพอ้างว่าเป็นหมาคอยวิ่งถอนเงินได้ค่าจ้างวันละ สองพัน บาทเท่านั้นเองก็เปิดบัญชีแล้วก็ไล่ถอนเงินส่งตัวกลางไปในวันเกิดเหตุถอนเงินสามล้านสามแสนจากสามบัญชี สถาบันต่างกันนะสถาบันบัญชีคนละที่นะคะแต่ล่าสุดนายแจ็คก็รับสารภาพแล้วแหละว่าทำงานให้เจ้าของเงินอ้างว่าเป็นกิจการเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนเงินตราแต่แนวทางสืบสวนที่ตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้อะค่ะสงสัยว่าจะเป็นเงินผิดกฎหมายอย่างเช่นเงินจากเว็บพนันไหมหรือยาเสพติดหรือเปล่าอันนี้คำถามอยู่นะคะพูดง่ายๆก็คือเงินเทาอะเงินดำมาแหละหมายถึงเงินที่ผิดกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องนี้ค่ะยังต้องหาหลักฐานในการพิสูจน์ความผิดคดีนี้ต้องลุ้นกันต่อนะคะว่าจะไปจบตรงไหนเพราะว่าถ้าเป็นประเด็นที่ตำรวจตั้งเอาไว้เนี่ยมันคือเรื่องจริงมันจะไปพัวพันถึงขบวนการสีเทาอีกส่วนบอลปากแหว่งกวาดเงินไปสามล้านสามแสนหนีข้ามไปฝั่งลาวพอทางการลาวทราบข่าว ดังจากเมืองไทยจับกุมบอลปากแหว่งไว้ได้เนี่ยหลังจากสืบทราบว่าเพิ่งก่อเหตุชิงทรัพย์อย่างที่บอกไปใช่ไหมคะเดี๋ยวรอให้เขารับโทษทางนู้นก่อนแล้วก็จะส่งกลับมาที่ไทย
ครับที่ตำรวจสงสัยเนี่ย ในหนุ่มเจ้าของเงินเนี่ยนะ
อืม
เอ่อเรียกให้มาให้ข้อมูลแล้วก็ยังไม่มา
ค่ะ ยังไม่มา
ฉะนั้นก็เลยตั้งประเด็นสอบสวนว่าเอ๊ะมันเป็นเงินผิดกฎหมายหรือไม่ตามดูคดีนี้กันต่อนะครับ
ค่ะ